สวัสดีครับวันนี้ผมป่าฟุกอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้จะมารีวิวบอท ทำภารกิจ จู่โจมพิเศษ แล้วก็พวกแทรกซึมแล้วก็ตีฝ่านะครับ จะเป็นพวกไว้ปั๊มฉายานั่นเองนะบอทตัวนี้เดี๋ยวผมสอนวิธีการตั้งค่าห้องก่อนเลยนะครับขั้นตอนแรกครับผม นี่นะครับ ทำการกดรูปบวกนี่นะครับผม แล้วก็ทำการสร้าง deathmatch นะฮะ deathmatch เลื่อนลงมาหาด่าน Burning Hall ครับ แล้วก็ติ๊กปิด kill cam ปิด balance แล้วก็ เลือก5ทีแล้วก็เลือกที่60 kill ครับผมตั้งที่แบบ 3v3 นะครับประมาณนี้ครับกดยืนยันแล้วผม ขั้นกดทำการปิดช่องให้เหลือประมาณนี้ฮะ แล้วบอทฝั่งตรงข้ามแนะนำให้ถือปืนให้เข้ามาพร้อมเรียบร้อยนะครับผม จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ในห้อง หน้าตาประมาณนี้ฮะเป็นให้ถือปืน K1 ปืน K2 ปืนสไนไว้ลอยนะครับผมทำการขอหัวห้องแป๊บหนึ่งนะ ครับทำการ เปลี่ยนปืนอะไรให้เรียบร้อยแล้วผม แล้วก็ มาทำการเลือกไฟล์ว่าต้องการเป็นบอทฉายาตัวไหนฮะต้องการปั๊มอะไรนะนี่ครับเอาไฟล์มาใส่ผมจะทำเป็นแทรกซึมหน้าตีฝ่าแทรกซึมประมาณนี้เอาตีฝ่าแล้วกันฮะอย่างแรก ตีฝ่า มันก็ทำการซื้อบัตรให้เองนะครับทำการกด insert เริ่มเกมครับผมเริ่มทำงานนะ มันทำการซื้อบัตรให้เองนะครับตรวจบัตรซื้อบัตรให้เองฮะตรวจหาบัตร การซื้อบัตรนะครับนะฮะซื้อบัตรให้เอง auto เลยครับ แล้วก็เจอบัตรพีเพื่อสั่งเปลี่ยนปืนให้ผมมาสั่งเปลี่ยนปืนเป็น K2 ก่อนนะ ทุกอย่างจะเริ่มเอง auto อะไรเองหมดเลยฮะทั้งเริ่มสั่งเริ่มเกมเอง auto ครับ ส่วนจอที่เหลือก็ตามเข้ามาเองนะไม่ต้องไปทำอะไรมันทั้งสิ้นนะที่เหลือตามเขาตามเข้ามาเอง พอจอหลักเข้ามาปุ๊บมันก็จะสแกนหารูปนะ อันนี้คือเอ๋อนะเอ๋อนะเดี๋ยวมีระบบเช็คออกนะถ้าเอ๋อ สั่งออกครับอันนี้คือเอ๋อ ถ้าเอ๋อก็จะสั่งออกเองนะถ้าบอทเอ๋อจะสั่งออกเอง ไม่ต้องมาทำอะไรเขาอะ เล่นเกมแรกบอทจะสั่งออกเองเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาเช็คไฟล์ใหม่ฮะรอบหนึ่ง ต่อมาเช็คเริ่มบัตรใหม่ นี่ครับทำการเช็คบัตรใหม่รอบหนึ่งฮะ เมื่อกี้มันเป็นเกมแรกนะเกมแรกมาเลยเข้าเกมครั้งแรกมันช้าบอทฝั่งนู้นมันช้า แต่ไม่ต้องห่วงเรามีระบบกันว่าจะไม่ยืนนิ่งค้างแน่นอนนะ มีระบบกันให้เรียบร้อยบอทแจกตัวนี้ นี่นะครับเริ่มเกมใหม่เอง auto นะ มันก็จะปั๊มไปเรื่อยฮะฉายาปั๊มวนไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยฮะ นี่นะครับมาเดินแล้วครับ สั่งเดินสั่งออกอะไรเองหมดนะไม่ต้องห่วง จะเป็น ตีฝ่านะฮะตีฝ่า ใช้บอทแค่3ตัวนะไม่ต้องใช้งานเยอะใช้แค่3ตัว ฝั่งตรงข้าม3ตัวถือปืนเลี้ยงฮะ K1 K2 ฟไนฮะ พอยิงครบก็จะสั่งออกให้ฮะ บอทเป็นระบบสั่งออกเองฮะ ได้แล้วครับใบแรกมาแล้ว ทุกอย่างก็ต้องกดยืนยันกดรับของอะไรให้หมดฮะไม่ต้องห่วง นะครับกดให้หมดครับ แล้วก็ตรวจเช็คบัตร เจอบัตรภารกิจตัวไหนก็ได้เช็คบอกฮะ ไม่ซื้อบัตรฮะเจอบัตรที่2 ถึง 7นะเราจะเริ่มกด สั่งเริ่ม ให้ของตีฝ่านะให้ดูสักพักหนึ่งฮะอีกสักใบหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวไปดูของแทรกซึมต่อ แทรกซึมก็ feel คล้ายๆกันนะตั้งค่าห้องอะไรเหมือนกันทุกอย่างครับผม feel คล้ายๆกันเลย นี่นะครับบัตรชายา นี่ครับอันนี้เป็นของตีฝ่าเราไปดูแทรกซึมต่อเลยดีกว่า เราบอกภารกิจแทรกซึมต่อแล้วแทรกซึม เอาไปจู่โจมพิเศษดีกว่าแทรกซึมมันทั่วไปธรรมดา เอาจู่โจมพิเศษดีกว่า นี่สำหรับบัตรจู่โจมพิเศษนะครับ ก็เหมือนกันนะผมก็ทำการมาเช็คบัตรหาบัตรให้ไม่มีก็ทำการซื้อบัตรให้เองครับ ก็จะเจอบัตรเปลี่ยนปืนนะเจอบัตรตัวพีเปลี่ยนปืนนะผม สั่งเปลี่ยนปืนสั่งเริ่มเกมอะ นี่ครับ ทุกอย่างทุกบัตรทุกตัวบัตรภารกิจทุกตัวทำการเริ่มใหม่คนสั่งใหม่ทุกอย่างให้หมดเลยฮะจะอะไรมีระบบกันบั๊กให้หมดครับหรือว่าถ้ามันมีใครเจอเจอพบแบบว่า error ยังไงทักผมมาได้ฮะทักมาแจ้งได้ผมทำการอัปเดตบอทให้ ทำการอัปเดตไม่หมดทำการอัปเดตให้หมดเลยฮะบอทฟรี อัปเดตใช้งานฟรีนะฮะแบ่งปันกันไปครับผม อาจจะพูดติดๆขัดๆนะเพราะที่นั่งเขียนบอทจนง่วงนอนแล้วฮะง่วงแล้ว ผมจะไม่ได้นอนเลยฮะ ทำตั้งแต่ตีสี่ตีห้าเช็คบอทเช็คโค้ดให้ นี่นะครับ ไปปาระเบิดแล้วก็สั่งออกครับ นี่ฮะ คือได้แล้วครับบัตรหนึ่ง เดี๋ยวอีกสักบัตรหนึ่งนะก่อนจบคลิปนะอีกสักบัตรหนึ่งแล้วกัน อีกตัวหนึ่งฮะ นั่นนี่ที่รอนานไม่ใช่แล้วผมทำการตั้ง delay น่วงไว้เพราะว่าตอนเราสั่งกดออกห้องมันต้องรอให้บอทในห้องกดออกหมดก่อนนะผมตั้งวนคำสั่งประมาณ แอดก็มัน5รอบฮะให้มันสั่งแอดออก5รอบแล้วก็รอ วัน3วิให้บอทมันออกจากห้อง บางทีบอทออกเร็วกว่ามันก็รอนานหน่อย อะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนบอททุกตัวทำการอัปเดตแล้วนะอัปเกรดเวอร์ชันให้หมดแล้วนะถ้าดูตาม ลิงก์นะดูในไดนะ ก็จะมีวันอัปเดตให้อยู่ครับผมทำการอัปเดตบอทไปแล้ว เป็นของเป็นนะ ก็อัปเดตบอทให้แล้วนะ ไฟล์ Windows ไฟล์บอท ไฟล์บอทไฟล์บอทโอเคการอัปเดตบอทจะมีวันบอกวันอัปเดตนะครับผมว่าเดี๋ยวไหนนี่ฮะ ยิงเสร็จแล้วก็สั่งปาระเบิดรอบนึงแล้วก็ออกสั่งออกเหมือนเดิมฮะวนลูปอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะครบ ใช้เวลาปั๊มประมาณ10 ถึง 10เดี๋ยวว่ามันบัตรหนึ่งก็ประมาณ12 13 นาทีฮะบัตรหนึ่ง อันนี้ไม่ปาเนี่ยจะ หรือไม่ปาระเบิด เรากดเริ่มใหม่ก็ปาเองเหมือนเดิมฮะบางทีมันสับอาวุธไม่ทัน เดี๋ยวจบคลิปนี้อาจจะแก้ไขให้ครับบอทเมื่อกี้มันรู้สึกว่าจะไม่ปาระเบิด เราขอดูใหม่รอบนึงฮะเมื่อกี้รู้สึกจะไม่ปาระเบิดครั้งหนึ่ง จบคลิปนี้ทำการแก้ไขบอทให้บอทเลข2ไม่ปาระเบิดเนาะโอเค แต่ผม test มารวมๆก็ใช้งานปกติฮะไม่มีเอ๋อเท่าไหร่ ถ้าบอกว่าเขาเจอเอ๋อก็แจ้งได้ฮะอย่างที่ผมบอกเลยแจ้งได้อยู่ทำการอัปเดตแก้ไขไฟล์ให้ทันทีนะฮะ ส่วนถ้าในอนาคตมันมี map แบบไหนแต่ว่า บวก XP อะไรเงี้ยผมอาจจะทำออกมาเพิ่มก็ได้ฮะเป็นแบบว่าแบบ deathmatch แบบว่าบวก XP ด่านนู้นด่านนี้อาจจะแบบทำเพิ่มออกมาให้ได้ใช้งานกันนะครับ นี้ ขอดูเช็คใหม่แล้วนะครับว่า ผมเอาคำสั่งปาระเบิดออกหรือยังไงผมขอดูก่อน โอเคเรียบร้อยรู้ละเอาคำสั่งปาระเบิดออก โอเคครับจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวทำการแก้ไขไฟล์บอทให้หลังจากเอาคลิปนี้ลง YouTube แล้วนะฮะ แต่บอทจริงๆใช้งานได้ปกตินะครับผม และฝากติดตามนะครับขอบคุณมากครับ